เอ้ยเฮียรถกูกลายเป็นครอบครัวสันเลยเฮีย คนละขับกู โน่ไม่ใช่คนละขับ
มากันข้างนะ
แม่งเป็นครอบครัวซิมสันเลยเฮีย
โอ้ยโหลดนานโหลดลูกนานจัง
โลสิบสามวิ
โอ้
ด้านหน้าแถบนั้นมันโอเคไหมทุกคน
เออ
หมด
ไม่ไม่ไม่มีเยอะมาก
ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวนะมีเยอะมาก
พานเซอร์
เดี๋ยวผมถอยมาเล่นตรงนี้เลย
สวัสดีครับพี่โอ้ย
อยู่นั้นต่อ
เสียงไข่
พี่พี่
มันอันตราย
ระยะระยะ
ผมเจ็บพี่ผมเจ็บ บอกว่ากูเจ็บ
เฮ้ยทุกคนตรงนั้นมีตรงนั้นมี
<laughs> มึงบอกกูเจ็บ มันก็ยิงอยู่นั่นแหละ และนั่นคือวิ่งฝ่าเข้าไปกลางดง มึงต้องแข็งมากมั้ง
โอเค ร่วง
โอ้
ฮะ
เฮ้ยเย่
ฮะ
เอ๊ะปกติเข้าไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮียไม่มีพวก อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เฮียไม่ต้องหวังเลยว่าจะไม่โดนไอ้
ขอต้นมึงจะเอาอะไรอ่ะขอต้น
เอ็ม สอง
โอ้โหเรียบร้อย
กูก็ฟังหน่อย
อีสามสี่ โอ้ เอ็มสอง
โอ้โอ้โดนนะ
เรียบร้อย
แพนเซอร์
Yes sir บรรจุลูก
เฮ้ยแจ๊แพนเทอร์ ไม่ค่ะแจ๊แพนเทอร์
โอ้ยหินบังอีก
ตาย
โอ้โหกระสุนสั่งตาย เออ
เอาละโหลดยี่สิบวิทรมานยิ่งกว่า
เออพานเซอร์ พานเซอร์ป้อมเจ๊ง มีสองคันตรงนี้
เห็นแล้วครับกำลังเล็ง
Yes sir
ยิง
อีกคัน
ต่ำไป
โอเค
ผมออกนานแล้ว
เจ๊งหนึ่งเจ๊งหนึ่ง
ไม่ผมออกมาแล้ว
เดี๋ยวด้านในเดี๋ยวด้านในด้านในครับ
อบแล้ว วัดระยะ
ไม่ถึง
ไม่วัดแล้วน้องเปา
กระสุนโหลดอยู่
ยิงสดๆเลยไม่วัดแล้ว
ไม่วัดด้วยสายตาเนี่ยแหละห้าร้อย
โอเคติโอเคเครื่องมันแตกเครื่องมันแตกเยี่ยม
อะแล้วสึก ระดันถูกด้วยระดันเดาถูกด้วยว่าห้าร้อยโอ้โห
เฮ้ย
เควีมาเป็นตัวเลยเฮ้ย
ตอนเดินไม่ได้
ซ้ายซ้ายหลัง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 เข้าหลัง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 เข้า
ยังโหลดไม่เสร็จ เอ้าเปิดหลังทำไม
โอ้โหเอ็ม
<laughs> เปิดหลังทำไม
เรียบร้อย ไอ เอส เอ้ย เค วีหนึ่งเอส
เควี เค วี
เฮ้ย
ไม่น่ารอดหรอมั้ง
อย่าเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอเอ
โดนกู
เฮ้ยไม่พี่ไม่ได้แอสซีดว่ะ
กว่ากูจะรู้ตัวหอกูก็ล่วง
เอ้ยไม่ยุติธรรมอ่ะมันไม่ยุติธรรมอ่ะไกมันไม่ยุติธรรม
สรุปน้องเข้าให้กูสอนโหลดอะไร
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นอ้าว
โหลดอะไร โหลดอะไรบอกทีดีโหลดอะไรอ่ะ
โหลดอะไร ไอ้เหี้ย
ถูกกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกระคอกระโดดกระคอ
เควีหนึ่งเอสเกิดใหม่ เค วี หนึ่ง เอส เกิดใหม่
เป็น
อะไรนะเฮีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหน้านี่มีโอ้ย
สวัสดีคนเข้ามาดูมาชมกันด้วยนะครับ
เฮียอะไรไปนะ
ชิบหายแล้วพี่มองไม่เห็นต้นไม้บัง
เรียบร้อย
อ้าวเบลอ อะไรวะน่ะ บายจ้า
สวย
แมปไอ้นี่ที่เคยเล่นนี่หว่า
เล็งนานไปหน่อยไม่รู้ว่ายิงมุมไหนดีมันไม่ได้โผล่เต็มตัว
เอเอเอจะโผล่
เอเอเอเจ็บ
เอจะโผล่ยิงชีทู
ที่เขาไปแล้วเมื่อกี้
เอเอพี่พี่มันเจ็บอยู่
ฮะอะไรนะ
ใช่เลยพี่ชินฮูเรามันเจ็บ
กำลังโหลดลูกอยู่
ยุคเนี่ย ไปนะ
ครับผม
เรียบร้อย
ไม่ได้ยินอ่ะ
คุณเต้เรียบร้อย
เรียบร้อย
พี่พี่พี่
ตรงนั้นมี
กลับไปเติม
เห็นละ ทีสามสี่ของเยอรมัน
มันอยู่ใกล้ๆกับคันเอ่อกับ
ยิงไม่เข้า
เอ็มหกสิบที่ผม
โหลดลูกใหม่ แต่นานหน่อยนะ
ไม่พบตัว
<coughs> พร้อมเตรียมยิง
ไม่พบตัวทางศัตรูทางปีกซ้าย
อ้าว โอ้โหป้อมหายไปเลย
ไอ้ปีกขวาดิ
ก็คงจะอย่างนั้นที่ครับผมเรียบร้อย ไอ เอส ไม่ใช่ เค วี เฮ้ยไม่ชอบเรียกว่า ไอ เอส ตลอดว่า เค วี เนี่ย
ไอ้ครับบอกก่อน เปลือกมัน
โอ้ยกระสุนโหลดนานอีกแล้วยา
เบรอยิงช้าไป
ยา อุ้ยมันยิงเลย
ยาบอยกับคอมมาดัน
เฮ้ย ตายวะ
เอา
เดอะฟูมาเลย
ละ
ไอปูม้าไอปูม้าอ้าวปูม้าตาย
ฮ่าแย่งเลย
อ้า
เครื่องบินฝั่งเรา
รถถังสมัยสงครามโลก ขอดูหน่อย
หืม
ยักษ์เก้ายักษ์เก้าเค
โอ้คันเล็กว่ะ
เราตาย
ยักษ์เก้าปืนสี่สิบห้าระวังด้วย
โอ้คันโคตรเล็กอะ <laughs> รถสงครามโลก
เหี้ยเดี๋ยวเขาสวนกลับมาผมไม่เล็กนะครับเมาส์สวนกลับเลย
อุ้ย สงครามโลกแท้ๆ
เอา ไงครับแพนเซอร์ คุณว่าไงครับ
สวยงาม
เออคุณเรียกชื่อเขาไม่ถูกนะคุณคุณต้องเรียกเขาว่ายังไงคุณต้องเรียกให้ถูก
ทีสามสี่นี่คัน ออฟพานเซอร์
นั่นแหละ คุณต้องเรียกให้ถูก
อันนี้
พี่ริวตรงนี้คันเอาพี่ริวไปอีกทางเบอร์
ทีสามสิบสี่
ระยะไกลเกินทำการอ่ะ
เอ
กูเห็นอะไรแวบๆ
อ กว่ากระสุนจะย้อยลง
โอ้เอ้ยเข้า
กูว่าอยู่กูเห็นอะไรแวบๆอะ
เรียบร้อย เค วี สอง
เชอร์แมนจะ
ไปแล้วนะจะเดินแล้วนะอย่านะ
เรียบร้อยหนึ่งคันเหลืออีกหนึ่ง
ตอนพอไม่ล็อกก็ชอบโผล่พวกพี่อ่ะ แต่พอกูออก
อ้า
เฮ้ยด่าเลย
ไปกูโดน
เฮ้ย เค วี ทู มากลางอีกแล้ว เค วี ทู มากลางอีกแล้ว
นี่ไล่แล้วละลังโหลดลูกลังโหลดลูก
ด่ามว่ายังไงครับพอปัญหาเหรอ
เสิร์ฟไปแล้วเรียบร้อย
สวยงาม โอ้โหแพนเซอร์สี่ยิงกู
เอ้า
เห็นแล้ว เอ แอล สี่ สี่เรียบร้อย
เอ็ม คิว ก่อน
ไปแล้ววะ
ด้านหลังนั่นเป็นอะไร
เจ้าชิว
ด้านหลังพอ
ชิว
เจ้าชิว ตายยกป้อม
เก้าสอง
โอ้ยมัน
งาม
สองเก้าสองสู้อีกหน่อยเพื่อน
รู้มันรู้พี่มา มันฟังเสียงพี่
สู้อีกหน่อยไม่ได้นกแล้วน่ะ
โอ้
โอ้ยปืนดันพังก่อนมันนับปืนกูพังก่อนก่อนมันยิงโดน
เอ็มคิวมึงอยู่ไหนวะ
พี่ดี ใช่ไหมแล้วผมจะไปช่วยทันมัน
ไม่รู้
ไม่ได้แล้วมัน มันจะมีมันจะมีตัวเข้าอ่ะตรงนี้
เอ้าไม่ตา
ไม่ถึงจริงโหลดไม่ได้นะครับ
อ้าวยิงแล้วนะ
โคตรแหลก
หนูยิงแล้วนะหนู
เอเจ็ดสิบยังโหลดไม่ได้เลยเหรอ
เอามันพี่ เอามันพี่
หนูยิงแล้วนะ <laughs> หนูยิงแล้วนะ
โอ้ยิงข้ามหัว <laughs> รีบยิงไป
แต่บอก บอกก่อนนะว่ามันไม่บอกระยะผมนะบอกก่อน
เครื่องบิน
มันบอกแค่ว่ามันมันมีตัวทิศนี้ทิศนี้แล้วก็
เรียบร้อยไพเซอร์
เอาดูเรียบร้อย
ไอ้เครื่องบินนี่ก็อีกแล้วเออแบบ
อู้ไม่ขี้ <laughs>